สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ นำเรื่องประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์งวดที่ 8 มาเล่าให้ฟังครับ เกษตรกรไม่ได้เงินส่วนต่างนะครับงวดนี้ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานะครับ คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนด เกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ งวด 8 นะครับ ปีการผลิต 2563/64 เพื่อ คำนวณชดเชยส่วนต่างแก่เกษตรกรผู้ ลงทะเบียนปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เอาไว้นะครับและระบุวันเก็บผลผลิต 20 พฤษภาคม 64 ถึง 19 มิถุนายน 64 นะครับซึ่งเป็นงวดจ่าย 20 มิถุนายนปรากฏว่าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ประกาศราคากิโลกรัมละ 8 บาท 72 สตางค์นะครับ เมื่อเทียบกับราคาเป้าหมายคือราคาประกันรายได้ที่รัฐบาลตั้งไว้กิโลกรัมละ 8 บาท 50 ซึ่ง ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกัน นะครับ ราคาอ้างอิง 8 บาท 72 สตางค์สูงกว่าราคาประกัน 8 บาท 50 สตางค์เป็นอันว่า โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์งวด 8 นะครับ เกษตรกร ผู้ลงทะเบียนปลูกและระบุวันเก็บผลผลิต 20 พฤษภาคม 64 ถึง 19 มิถุนายน 64 จึงไม่ได้รับการชดเชยเงินส่วนต่างนะครับ จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกันครับ ประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์งวด 8 รัฐบาลไม่ได้จ่ายชดเชยส่วนต่างเพราะราคา อ้างอิงสูงกว่าราคาประกันครับ สวัสดีครับ